จิ้งจอกเฒ่า 16 ธันวาคม 2567 กลางเดือนแล้วและแล้วเข้าสู่กลางเดือนธันวาคมแล้วจิ้งจอกเฒ่า เห็นบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยแล้ว ไม่คึกคักอยู่ในอาการซึมลงอย่างมีขั้น มีตอนเอาเถอะสิ้นปียังไงก็ยืนเหนือ 1,400 จุด แม่ทัพอิฟซื้อหุ้นสร้างความเชื่อมั่นจิ้งจอกเฒ่า วันนี้ขอตัวผู้ส่งสารต่อ เกศินี กุลดิลก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอินสไปร์ IVF ควักทุนส่วนตัวซื้อหุ้น IVF จำนวน 500,000 หุ้นในราคาหุ้นละ 1 บาท 98 สตางค์ ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวก ตอกย้ำความเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตระยะยาวของ IVF ตามกลยุทธ์การสร้าง New S PTTGC ออกหุ้นกู้มูลค่า 1.7 หมื่นล้านบาท PTTGC ออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุน มูลค่า 17,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.25 ต่อปี สำหรับ 5 ปี 6 เดือนแรก โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com